แอนิเมชันยอดจองตั๋วล่วงหน้าสูงสุดตลอดกาลในไทยนะฮะ มากกว่า Toy Story ซะอีกครับผม เคยดู Inside Out ไหมฮะ รอบนี้ ต้องไม่พลาดแล้วแหละ เออถูกต้องนะครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้นะครับ มี character ถึงเก้าตัวเก้าตัวดังนั้นคอลเลคชันของโรบิพายเนี่ยก็เรียกได้ว่า มาจากเก้าหลากสีเลยทีเดียว เก้าเส้นนะครับแน่นอนว่าเขาเป็นโอ้โห ตัวเงินไม่ทองจริงที่สำคัญนะฮะเรื่องจาก character ทุกตัว
เล่นเลยไหม
ซึ่งเรื่องของโรบิพายนะครับเขา
จริงเหรอ เท
เรียกได้ว่าสายลมนะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นพลังงานบวก
ขออนุญาตนะครับถอยหลังหน่อย
มายกระดับอารมณ์ให้คุณได้ happy อ่าเป็นไง
นี่กี่เหรียญครับ
Inside Out ของจริงนะครับผม สามารถมาจับจองได้ตรงนี้ และจริงๆข้างๆนะครับเขามีบูธกิจกรรมด้วยนะครับผม
ยอด
นี่ข้างๆเลย ตรงนี้
ยี่สิบเหรียญโอ้ twenty
ได้ไหม
ได้
โอเคครับตรงนี้ฮะ อาจจะมียากนิดนึงนะฮะตรงนี้เราเรียกว่า
แต่ว่าพอเซ็ตเอ่อตรงแล้วปุ๊บ
เราเราก็จะไง ครับข้างนะครับ ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะตรงนี้เลยขออนุญาตนะครับขอบคุณมากทุกคนที่มาดูภาพยนตร์ Inside Out ที่บูธของวิพาซึ่งที่งานนี้นะครับเขามี
ล็อกให้ตรง
สล็อต character จาก Inside Out ให้ไปนะครับ ซึ่งถ้าสมมติคุณหมุนแล้วเนี่ย อารมณ์ได้ตรงเป็นสามตัวเป๊ะๆเนี่ยรับไปเลยครับคูปองส่วนลดสามร้อยบาท สามารถใช้ซื้อผลิตภัณฑ์จากดิสนีย์ได้ที่บูธของเราตรงนี้เลยครับผมพลาดได้นะ โอเคจบตรงนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม มาซื้อนะผมว่าได้นะ แล้วต่อไปนะ เราจะ
โอ้ยไม่ถึง
คอลเลคชันนะครับ
มา
ถือว่าช่วยทุกคน เป็นคอลเลคชันที่ทุกคนสุดเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของเบลลี่นะครับ
ได้ ไม่ได้ได้ป่ะ
ที่การันตีด้วยผลงานแล้ว
ไม่เกินเสาไม่ได้เหรอได้ยัง
และแน่นอนครับผลิตภัณฑ์ที่
ไม่ได้เหรอถอยหลังหน่อยนะครับ
Power Bank ครับผมลาย Inside Out True ซึ่ง ไม่บ่อยนะครับที่เบลลี่จะผลิตคอลเลคชัน ทำให้เราสามารถ
มา เล่นเล่นอีกอีกทีนึง
ซึ่ง
ยากมาก ไม่ได้ มันหนัก It's too heavy
น่ารักมาก
ฮะ
เป็น character ได้นะครับสามารถไปจับได้แล้วด้วยในนี้นะครับผลิตภัณฑ์จากเบลลี่
ขอยาดมหน่อยยาดมสีเหลืองในกระเป๋าหลุย
มาต่อ ที่ภาพยนตร์นะครับ
เออเก่งมาก
รู้สึก
เอามาอีกตัวเดิม
ที่สำคัญข้างๆบอกว่าจะตอบสวัสดีครับและนี่นะครับก็คือ
อันนี้มาจากทีมไหนไหมครับ
ว่าไงครับ
พี่นายขาพี่นายขาพี่จูดี้เอ่อเอ่อเอามาล้างสองตัวค่ะอย่าพูดหน่อยครับ
ตายนะทำไมพี่คีบเก่งเลยอะ
คีบเก่งมากค่ะคีบเก่งแล้วคีบเก่งก็จีบเก่งด้วย อันนี้ อันนี้เอ่อแดนซี่
ก็มีโปรโมชั่นให้กับใจได้เลยนะครับ ห้ามพลาดสำหรับการเห็นก่อนก็คือ ห้าสิบห้าจากไทย ซึ่งทางประเทศพม่าเขาก็มีโปรพิเศษนะครับ อย่างที่แพ็กเกจแพ็กเกจราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับในราคา
ขอบคุณครับ
เสื้อผ้าสีแดง สุดแดง can you cheer out all the fans นะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะฮะ
ไปแล้วเหรอ
แป๊บนึงอ๋ออยากอยู่เลยครับ
อยากอยู่ไม่อยากอยู่นานๆตรงนี้อยากอยู่ตรงนี้นานๆ
ทำไมผมไม่เข้าใจ
เขาเป็นผู้หญิง
นะครับ
สวยจริง
โอ้ยประเทศนะผมพูดไม่ถูกเลย
สวยจริง
นะครับผมอ่ะ
ช่วยดูพากย์ไทย
เออ
ไทยเวอร์ชันไทยเวอร์ชัน
ไทยเวอร์ชัน
very good
อ่า
เขา
โอเค
เขาจะ
เพราะว่าน้องนายเอ่อน้องนายอธิบายสิลูก
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เป็นภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
Um, I I got a chance to do the voice yeah in
In Thai version.
this film.
อ่าอ่าจริงเหรอครับ
Yeah. Thai version ใช่
Yes.
โอ้อ๋อคนคนอะไรครับอันนี้
คนอะไร
หมายถึงว่าน้องนายเป็นคนเป็นคนที่ไหนครับ จังหวัดอะไรครับ
คนกรุงเทพ
ใช่ครับหมายความว่าที่พากย์เป็นตัวไหน
อ่าอ่าใช่ครับตัว
พากย์เป็นตัวไหนครับ
ใช่ครับ
ไม่ยอมบอก Top Secret
Secret
เพราะว่าน้องนายอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลุ้นดูกันในโรงเอง
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
โอ้ยเอาเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
อ่า